ทุกๆท่านทราบไหมครับว่า ฝ่ามือทั้งสองข้างของเราเนี่ย วันวันหนึ่งเราไปสัมผัสอะไรมามากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งสกปรกนะครับทั้งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็น นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องความสำคัญของการล้างมือ นะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเข้าใจว่าทุกท่านก็คงจะเห็นความสำคัญของการล้างมือแล้วนะครับ ว่ามันสามารถช่วยลดการติดโรคโควิด สิบเก้า ได้ นะครับและสิ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้นเราเจอว่าโรคที่เกิดจากการสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบหรือการติดเชื้อทางการเดินหายใจ เรามีอุบัติการณ์ที่ลดลงอย่างชัดเจน ก็เป็นผลพวงมาจากการล้างมือบ่อยๆล้างมือที่ถูกวิธีนะครับก็คืออย่างน้อยเจ็ดขั้นตอนนะครับแล้วก็ห้าโมเมนต์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่นานอย่างน้อยยี่สิบวินาทีนะครับดังนั้นเรามาดูการล้างมือที่ถูกวิธีว่า ทางกรมอนามัยโดยศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นเราจะแนะนำให้มีการล้างมือที่ถูกวิธีเจ็ดขั้นตอนยังไงบ้างนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับเป็นฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สองฝ่ามือถูหลังมือและก็ซอกนิ้วนะครับ ขั้นตอนที่สามฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วนะครับขั้นตอนที่สี่หลังนิ้วมือถูฝ่ามือนะครับขั้นตอนที่ห้าครับถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบนะครับและขั้นตอนที่หกปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนะครับ และขั้นตอนที่เจ็ดขั้นตอนสุดท้ายครับถูรอบข้อมือจำนะครับ สองก่อนสามหลังหรือห้าโมเมนต์คืออะไรบ้างก็คือล้างมือก่อนสัมผัสผู้ป่วยและก่อนทำหัตถการนะครับส่วนสามหลังก็คือการล้างมือหลังสัมผัสสารคัดหลั่งนะครับหลังสัมผัสผู้ป่วยและหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งหมดก็จะเป็นขบวนการที่สำคัญนะครับในขั้นตอนของการล้างมือที่ถูกต้องนะครับเพื่อในการลดการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดจากการสัมผัสการใช้มือที่ไม่สะอาดครับ